นะคะชื่อเพลงว่ายายฉิมเก็บเห็ดค่ะ เห็ดแม่เอ๋ย อย่ามัวนิ่งเฉ
เฮ้ยตัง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 
ย
ตังหายตังหาย
มากินเห็ด เห็ดโคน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 
เดี๋ยวตังหาย
เอาแล้วกัน เอาหาเจอไหมโอ้
โอ้ย
อย่าไปเปิดอย่าไปเปิด
ใจ ใจหายหมดเลย
ทำไม
นึกว่าหายลงไปกับไอ้นั่นแล้ว เห็ดโคนเห็ดคันเห็ดมันเห็ดเป็ด
แม่
ฉันมีขายเสร็จเอาเห็ดแม่เอ้ยเอ้ย
ฝนตกยิ้มยิ้ม ก็ฉันได้ชิมลักจะไปเก็บเห็ด ได้เห็ดละมามากมายฉันจะเอาไปขายที่เมืองเพชรมีทั้งเห็ดฟางและเห็ดโคน ยายชิมเข้าหน้าร้านขายเห็ด
เห็ดโคนแล้วมันกินอร่อยแม่เห็ดอีกรอละมันกินว่าเป็ด เห็ดไม่ดีละคือเห็ดมะม่วงกินแล้วท้องร่วงน้ำตาเล็ด เห็ดอร่อยละฉันบอกบอกคือเห็ดโคนเกาะแม้เป็นยอดเห็ด เห็ดแม่เอ้ยจะมัวนิ่งเฉยมากินเห็ดเห็ดโคนเห็ดข้าและเห็ดมันเห็ดเป็ดมีเห็ด
ค่ะ
อีเป็ดมีเห็ด เขาลือว่าเด็ดฉันมีขายเสร็จเอ้าเห็ดแม่เอ้ยเอ้า เอ้าเอ้า
ได้เห็ดกลับมาบ้านเสียงคนจูนจานคุยกันเก็บไปไหน ขโมยมันมาไม่น้อยมาถึงสองร้อยยี่สิบเอ็ดยายชิมขโมยช่วยด้วยโว้ยไอ้พวกขโมยแล้วมันมาไล่เป็ด
เงินทองแล้วมันก็ไม่เอาไอ้ขโมยมันเมามันจะเอาแต่เห็ด เงินทองแล้วมันก็ไม่เอาไอ้ขโมยมันเมามันจะเอาแต่เห็ด อย่าชิมให้แสนเอาไอ้ขโมยใจชั่วเอากูแทบให้มึงเสร็จ
บอกแล้วมันเหนื่อย
เป็น
ยังไม่จบ
ยัง
ไอ้ขโมยมันชอบใจ
ไอ้ขโมยชอบใจ
ยายชิ ยายชิมวิ่งหนียายชิมรอดตาย
จึงออกมาร้องขาย เห็ด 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 เห็ดแม่เอ้ย
เสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับนะสลักจิตดวงจันทร์และส้มเช้ง โอ้โห
ขอบคุณเห็ด เห็ด
เออไปสอนหลานอีกเอ้ย
เห็ด เห็ด ไอ้พวกนี้ไม่ไม่ได้หรอก รุ่นนี้มัน
เก็บอะไรเนี่ยเป้เก็บ
อันนั้นเก็บอะไรอ่ะ
เก็บอะไรจ๊ะ
อะไร
เก็บอะไร
เก็บเห็ดอ๋อเห็ดอีปีจ้ะ มีเห็ดอีปีด้วย
ใครทำหล่นใครทำหล่นแดนเซอร์ทำหล่นเหรอ
โอ้ย รุ่นนี้ใครเดินขึ้นเวทีมาก็ลุยแล้วไม่ทันหล่นหรอก ยุ่ยหมด
ค่ะ
มา
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ สนุกสนานกันอุ้ยไฟดับ
รายได้รายได้หนูดีค่ะ
นั่นเห็นนี่ พอขึ้นมาไฟดับพี่ท่องพี่ท่องไฟดับ
เปิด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 
รายได้หนูดี
เออสมเชงให้สมเชงเออเก็บไป
รายได้หนูดีฮะอะไร
เอาไปวัดเจ็ดแปดเจ็ดแปด
แม่แม่แม่หนูได้เปล่าแม่หนูได้เปล่า
เจ็ดเจ็ดแปด
ฮะ
กูกูไปมีอะไรกับพ่อมึงไง เห็นตังค์ไม่ได้เอ้า
เออ เอาสิ
ใส่ไม่ดี
เอาสิเห็นตังค์ไม่ได้
นั่นแหละ นั่นแหละ บอกนิสัยไม่ดีนั่นแม่
<laughs>
พอบอกอีนี่นิสัยไม่ดีนั่นแม่
มารับรับเออ
โอ้
อ้าวเวนคนไหว้ไม่ได้เลยไปถึงคน
ไปลูกไม่เป็นไรลูกโอเค เรียกแม่แต่ไกลเลยไง
ใช่ไหม
กูเหลือร้อยเดียว
อ้าว
กูเหลือร้อยเดียว
แล้วโอ้ยแล้วยังไงต่อล่ะคะเนี่ย
ยิงฉุบเอาโอ่งออกมาสิยืนเฉย
เอาเอาเวรแท้
เอา
โอ้โห
เอาไปลูก
ๆหมดไม่พอยืมเพื่อนอีกเอ้าเอาเข้าไปเอา
อ่ะ
ไปมาได้อย่างนี้
อ่ะ
เอาให้มันได้อย่างนี้
เออไปอย่างนี้คนมันจะอย่างนี้
โอเค จ้ะ
ใครเราคนดีมีน้ำใจยกให้
หมดแล้ว
เอาเอาให้หมดเลย
ส้มเช้ง
หมดแล้วครบแล้วใช่ไหม
ไหมล่ะ
เมื่อกี้เต้นเมื่อกี้เต้นเปล่า เต้นเหรอ
หมดยังอะ
เต้นเหรอ เห็ด เห็ดโอ้โห อีนี่เห็ดใหญ่มากเลยลักษณะจะเป็นเห็ดโคน อือหือ
ว่าหนอนสอนง่าย
อีนี่ได้แล้วอีดอก อุ้ยอีดอกนี่
นึกว่าส้มเช้งไม่รู้
อีนี่อีอี อีตัวนี้ร้ายมากเลยไปถอดขนมาแล้วกูจำไม่ได้ กูจะให้มันอีกรอบนึงอูเร็วมากเลย เอ๊ะหรือยังไม่ได้ให้มัน
ไม่รู้จำไม่ได้
แม่หนูให้มันยัง
ยัง
ตกลงให้ยัง
อีนี่ตอแหลได้ถ้วยนะเนี่ย
ให้แล้วเหรอ
มันตอแหล มันดอก
อ๋อ
โอ้
อ๋อเอามาพี่เอามา
อ่ะ
เท้าแชร์เอามา
เอาเมื่อกี้
ยี่สิบก็เอามาเถอะ
โอ้ย ยี่สิบบาทตอนนี้ไปซื้อแหนบถอนดีกว่า
อย่าเก่งเงินน้อยอย่าคอยวาสนา
ใช่เอาเอาแม่แม่ตีแล้วพอแล้วพอแล้ว
ได้อดเลย อ่ะมา
มาเอาเหลือสองร้อยเก็บไว้นะจ๊ะเอา
โอ้โห
อ่ะเรามีนักร้องอีกหนึ่งท่านนะคะเรามีนักร้องอีกหนึ่งท่าน
อ่ะ ดวงจันทร์คนต่อไปอีกดวงหนึ่งนะดวงจันทร์อีก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ดวงครับดวงใจ ดวงจันทร์
ค่ะ
คุณไม่รักทำไมไม่บอกมา
ทำไมไม่บอกอ่ะ